แม่ เห็นมาสักพักแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นคลิปสั้นนะ แต่คิดๆไปคิดๆมาคลิปยาวแล้วกัน เออ สำหรับแมป Blind Shot แมปนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ย เมื่อตอนเริ่มจะยังไม่รู้นะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ตำแหน่งอะไร แล้วพอจังหวะที่ต้องเริ่มทำการยิงเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็จะไล่เรียงไปทีละคนเลยนะครับ ค่อยๆยิงไปจากคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอะไรประมาณนี้ฮะ ก็คือเอาง่ายๆ หากยืนตำแหน่งไม่ดี ก็อาจจะโดนคนอื่นยิงได้นะครับ แล้วก็การยิงเนี่ยเราก็ต้องหันไปเจอผู้เล่นอีกคนหนึ่งด้วย เพื่อที่เราจะได้จัดการได้นั่นเอง รูปแบบของแมปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า มาไหมโอ้เหมือนผู้เล่นกำลังแข่งกันอยู่เลยนะครับ คือตอนนี้เราเป็นผู้ชมนะฮะ เราเลยรู้ว่ามีใครยืนอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็เดี้ยงไปหนึ่งอ่า แล้วก็ช่วง final นะฮะ ตรงนี้ก็คือเหลือกันสองคน คู่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็จะตัดสินโดยการที่ต่อยกันฮะ <laughs> แล้วดูฮะ พื้นที่ก็จะเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆ ถ้าใครหลุดออกก่อนก็คือแพ้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าผู้เล่นที่หนึ่งกับผู้เล่นที่สองใครจะเป็นผู้ชนะ เอาสิ โอ้ เรียบร้อยครับ ผู้เล่นคนที่หนึ่งตกรอบไป มา เดี๋ยวมารอบนี้กันบ้าง รอบที่ผมจะได้เล่น อ่า มี game mode ด้วยแฮะ มี red มี blue นี้แบ่งเป็นทีมแล้วก็แบ่งเป็นคู่แล้วก็ โอ้ ผู้เล่นส่วนใหญ่เลือกเป็นคู่ครับ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีแบบนี้ด้วย <laughs> โอ้ แล้วก็เลือกทีมด้วยฮะ อ่ะ ผมจอย จอยไหนได้บ้าง จอย เออ เรียบ โอเค โอเค ได้ทีมแล้ว ได้ทีมแล้ว <laughs> อ่ะ ดูซิ ดูซิ ว่าแบบทีมเนี่ยจะเล่นยังไง เอ้ย แบบคู่ คือเราก็น่าจะเห็นผู้เล่นด้วยกัน อ่า นี่ครับ เราคือทีมสี่ฮะ โอ้ ใช้ Robux อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มี nuke ด้วย อ่า แป๊บนึง แป๊บนึง ผมเพิ่งเล่นครั้งแรก เพื่อนยืนตรงนู้นใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เอ้ย เอ้ย ไม่มีโดนเลยครับ แล้วผมจี้ไปที่คนที่ห้าฮะ ตรงนี้ ตอนนี้สอง สาม สี่ยิง เอ้า แล้วผมหันไปไหนอะ คือมันจะหันไปหาคู่ของเราเหรอ หรอ เอาใหม่ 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 งั้น อ่ะเพื่อน ตรงนี้แล้วกัน เออ ใช่ไหม โอ้โห จี้ จี้หน้าเลยครับ ต้องโดนแน่ๆแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย เอาเอาอ่า ใช่นะฮะ เหมือนถ้าเล่นเป็นคู่เนี่ย ก็คือจะหันไปหาคู่กัน ใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คอีกทีก่อน <laughs> ไม่ ไม่เข้าใจ อ่า ดูสิ มา ยิงกันยัง ปึ๊บ นั่นน่ะเห็นไหม เหมือนมันก็คือยิงไปหาคู่ของเราอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าขอแบบเดียวแล้วกัน เดียวเดียวเดียวคลาสสิกคลาสสิกเพื่อนๆคลาสสิกมาเลยมาเลย เดี๋ยวสิ เป็นทีมอ่ะเนี่ยโอ้โหเรดบู อ่ะอันนี้ก็ไม่เคยลองเล่นดู ก็คือไม่เคยเล่นสักโหมดนั่นแหละ ทีมแดงนะครับมีกันห้าคน เอาสิเอาสิอันนี้ก็คือหันไปทางไหนก็คือหันทางนั้นนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นงั้นก็อ่าเอาแบบกินเรียบเลยกินเรียบนี่กินเรียบ เอออุ้ย เบอร์แปดใครอ่ะ ไม่ใช่ทีม เอาแต่ผมยิงได้หนึ่งโอเคโอ้มีมีคนยิงเบอร์แปดได้ผมเลยรอดฮะ โอ้ ถ้าไม่มีคนยิงเบอร์แปดผมผมไม่รอดนะตะกี้นี้ เอาละอุ้ยเหลือกันครบเลยโอ้เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดตรงตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคแบบนี้ เอออุ๊ยโอ้โหเหลือคนเดียว เห <laughs> ลือคนเดียว โอ้โห ดูดิฮะ จะไปรอดยังไง <laughs> เหลืออยู่คนเดียว เอ๊ะเดี๋ยว เอ้าไม่ใช่เหลือคนเดียวเหรอเอาแล้วเหลือใครเนี่ย เอาตะกี้นี้ผมเห็นคนเดียวนะ หรือว่าซ่อนอยู่อีกมุม ไม่แน่ใจอ่านั่นไง อุ๊ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ตะกี้นี่เหลือสองคนนะครับอืม โอเคไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะ โอ้ยังเหลือคนฮะมามามาตามตัวตามตัว เอา อ่าแบบแบบนี้แล้วกัน เออ นี่หวังผลเลยฮะ <laughs> นี่หวังผลถ้าอยู่แถบนี้โดนนั่นนั่นไง เฮ้ยผมคนแรกยิงก่อนเออ ยิงไป เรียบร้อยครับ โอ้โหชนะฮะเฮ้ยแบบทีมก็สนุกอะเนี่ย <laughs> ดูนัวเนียนัวเนียดิ รอบต่อไปนั่นนั่นนั่นไปทีมกันหมดเลยเอาคลาสสิกอาร์ตคลาสสิกบ้าง มาคลาสสิกหน่อยคลาสสิกคลาสสิก โอ้โห เรดบูลไม่เป็นไร โหมดนี้ก็สนุกอยู่ มามาเอาแบบเดิมเลยผมว่ามุมนี้ มุมนี้ หันไปตรงนี้เออน่าจะได้น่าจะได้ แบบนี้น่าจะได้อยู่ แต่ว่าอุ๊ย เส้นสีแดงตรงนี้เบอร์สิบ เบอร์สองไม่โดนผมเนาะอุ๊ยผมยิงโดน โอเคผมรอดนะฮะยิงโดนด้วย อ๋อเหลือกี่คนเนี่ย ศัตรูเหลือสาม แต่ทีมเราเหลือครบครับ <laughs> เหลือครบครับ อ่าผมยืนตรงนี้บ้างดีกว่า ตรงนี้แล้วก็ จี้ไป แถวแถวตรงนี้อ่ะ มีไหมไม่มีเลยฮะผมรอดด้วย โอ้แต่น่าจะมีคนตุยนะเบอร์สี่นั่นน่ะโอ้ โอ้โอเค ศัตรูเหลือสองครับตอนนี้ เราเหลือสาม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าโอ้โหทำไมวงเล็กมากเนี่ย วงเล็กแบบนี้ผมเบอร์สามด้วยเสียเปรียบฮะเสียเปรียบงั้น อืม อ่ะแบบนี้แล้วกันแบบนี้โอ้โหผมรอดผมรอดแต่เบอร์สี่เราไม่รอดครับ แถมฝั่งเรายิงไม่โดนใครด้วย โอเคเบอร์สี่ โชคดีโชคดีเหลือสองต่อสองแล้ว ก็ยังยิงกันอยู่นะมามา ตรึงครับตรึง อ่า ผมเบอร์หนึ่งผมเบอร์หนึ่ง ได้ได้ชัวร์ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น่าจะได้น่าจะได้ โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์โดนใครก่อนเนี่ย เบอร์สองไหม โอ้ไปเดินโบยได้หน้าเอาแล้วผมรอด โอเคโอเคโอ้โหยืนชิดติดกัน อ่าโอ้โหวงเล็กจัดอันนี้ เบอร์หนึ่งอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมา อ่ะเพื่อนเพื่อนตรงนั้นเพื่อนตรงนั้นเดี๋ยวเราตรงนี้เอง เพื่อนจะตามมาเออแบบนี้สิจะตามมาทำไม โอ้ย เบอร์สองโดนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเพราะว่านั่นไง อือหือ เอาละต่อสู้กันด้วยหมัด เอาละจบด้วยปืนไม่ได้ก็หมัดได้แหละ ไปโอเคโอเค อุ๊ยอุ๊ย โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ปุ๊บอุ้ยโอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออว่าแต่มี shop ด้วยแฮะ shop นี่ โอ้ what อาร์ พี จี what โอ้โห เอาเลือกโหมดอะคลาสสิกมา รอบนี้ขอคลาสสิกเถอะโอเคน่าจะคลาสสิกแต่ว่าปืนนี่เรามีอยู่สองร้อยอ่ะซื้อซื้อนี่มา โอเค อืมโหอยากได้ อาร์ พี จี ฮะแถมมี flame ด้วยโอ้มีปืนไฟด้วยมันจะยิงแบบเหมือนปืนปกติไหมอ่ะไม่แน่ใจ อ่ะแต่ว่ารอบนี้ คลาสสิกนะครับเอาแบบชัวร์ๆก็ตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> เออหวังผล น่านอยู่กันตรึม ผมเบอร์แปดผมไม่น่ารอดเฮ้ยแต่ว่าจะน่าจะรอดนะน่าจะรอดนะ ตรงเนี้ย เอ้าไม่รอดครับ จบเร็วเลย เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม